ด้วยครับ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ตามกันมาต่อเนื่องก็คือการช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบมีเหตุการณ์สู้รบแล้วก็มีความเสี่ยงว่าจะไม่ปลอดภัยเนี่ยนะคะอย่างที่เล้าก่ายของประเทศเมียนมาก็มีการช่วยเหลือคนไทยมาอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดวันนี้เนี่ยมีการช่วยเหลือเพิ่มมาอีก ยี่สิบสี่ คนซึ่งก็เดินทางกลับมาถึงไทยอย่างปลอดภัยแล้วค่ะทั้ง ยี่สิบสี่ คนเนี่ยนะคะได้รับการประสานช่วยเหลือจากกองกำลังว้าและทหารเมียนมาออกจากพื้นที่สู้รบในเขตปกครองตนเองโกกั้งมาพักอยู่ที่จังหวัดเชียงตุงก่อนที่จะเดินทางมาจังหวัดท่าขี้เหล็กและในช่วงสายวันนี้ค่ะทางการเมียนมาก็นำตัวคนไทยทั้ง ยี่สิบสี่ คนส่งมอบให้กับฝ่ายไทยที่จุดผ่านแดนถาวรสะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยมีพันเอกนทีทิมเสนผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาฝ่ายไทยพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปรับตัวคนไทยทั้ง ยี่สิบสี่ คนนะคะมีชาย สิบหก คนหญิง แปด คนอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง สามสิบห้า ปีที่ไปรับกลับมาค่ะคนไทยกลุ่มนี้ถือว่าเป็นชุดที่สามแล้วนะคะที่ได้รับการช่วยเหลือกลับมาก็คนไทยชุดนี้เนี่ยใช้เส้นทางเดียวกับชุดแรก สี่สิบเอ็ด คนที่กลับมาทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายชุดนั้นมาเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนส่วนคนไทยชุดที่สอง สองร้อยหกสิบหก คนเดินทางออกจากเมืองเล้าก่ายแล้วก็เข้าไปยังประเทศจีนไปขึ้นเครื่องที่คุนหมิงก่อนที่จะเดินทางมาถึงไทยมาถึงเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายปานปรีพหิทธานุกรก็ยืนยันนะคะว่าพร้อมดูแลคนไทยให้มีความปลอดภัยและเดินทางกลับบ้านให้ได้โดยเร็วที่สุดขณะนี้เนี่ยคนไทยกลับมาแล้ว สามร้อย กว่าคนนะคะที่เหลือเนี่ยจริงๆก็คาดว่ายังมีอยู่อีกจำนวนหนึ่งแต่ว่ายังไม่ทราบจำนวนที่ชัดเจนส่วนเรื่องการค้ามนุษย์อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เดี๋ยวฝ่ายความมั่นคงเขาจะต้องเข้าไปดูแต่ก็เชื่อว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้จะมีความชัดเจนในเชิงนโยบายมากขึ้นโดยเฉพาะการเดินทางข้ามแดนหากไปค้ามนุษย์หรือไปไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดค่ะ
จะไม่พูดถึงว่าพวกนี้เขาเดินทางเข้าไปอย่างไรนะครับแต่เมื่อเขาได้รับ อันตรายแล้วก็ได้รับผลกระทบเนี่ยทางกระทรวงต่างประเทศก็มีหน้าที่อยู่แล้วที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ได้รับความปลอดภัยแล้วก็กลับบ้านได้เร็วที่สุดไม่เรียกว่าการปล่อยปละละเลยนะครับแต่ก็มีการ ดำเนินการในลักษณะที่ว่าปล่อยให้คนเดินข้ามแดนไปโดยที่ที่ไม่ได้รับการตรวจสอบนะครับแล้วก็อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยในเรื่องของการค้ามนุษย์ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระทรวงต่างประเทศโดยตรงนะครับก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายความมั่นคงจะต้องดำเนินการนะครับในตรงนี้เนี่ย ในฐานะที่ที่ผมร่วมรัฐบาลอยู่เนี่ยผมก็ผมก็เชื่อว่าในในในหลังจากที่เรื่องก้าวไก่เนี่ยเรียบร้อยเนี่ยมันน่าจะมีความชัดเจนในเชิงนโยบายเนี่ยมากขึ้นนะครับว่าในเรื่องของการที่การที่คนที่จะเดินทางข้ามแดนไปเนี่ยแล้วถ้าเป็นการเดินทางข้ามแดนเป็นปกติไปท่องเที่ยวไปทำงานไปอะไรอย่างนี้นะมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ในกรณีที่มีการค้ามนุษย์กันในกรณีที่มีการข้ามแดนไปแล้วไปก่ออาชญากรรมหรือข้ามแดนไปแล้วเนี่ย ไปทำธุรกิจที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เนี่ยมันก็คงจะต้องมีการดำเนินการเด็ดขาดต่อไป